สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Watch What อี พี ที่ สามสิบหก วันนี้อยู่กับมิวธัญญาค่ะ
แล้วก็เปลวไฟจากเปลวไฟ podcast ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับภาพยนตร์เรื่อง
Love Rosie หนังนานมากบอกเลย
นานสุดๆ แต่ว่าคนแถวนี้เขาเพิ่งได้ดูนะคะ
ใช่ใช่คือต้องออกตัวก่อนว่ามันไม่ใช่สไตล์หนังที่เราชอบอะ
อืม แต่ว่ามันเป็นสไตล์หนังที่มิวชอบ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องโปรดของมิวมาก
เออ
และในที่สุด Netflix เขาก็เอากลับมาเข้าที่ Netflix แล้ว
เออคือ Netflix ไทยใช่ปะ
ใช่ คือมิวไม่แน่ใจว่า Love Rosie อ่ะเคยมาเข้า Netflix ไทยหรือเปล่า แต่ว่าแบบต่างประเทศอ่ะมันก็มีเข้าในบางประเทศนะ
อ่าอ่า อ๋อแต่ว่าในไทยคือไม่ชัวร์
อืม ไม่ชัวร์ว่าเคยเข้ามาไหมก่อนหน้านี้
ใช่
อันนี้ก็คือแบบ
ก็
finally สักที
<laughs> ก็อาจจะไม่ชัวร์แหละเพราะว่าอย่างกับถ้า Netflix อ่ะมันก็จะยึดตามสไตล์หนังที่เราดูที่จะเอาเอาจะเอามา suggest ให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่หนังที่แบบใหม่จริงๆแล้วแบบเข้ามาเลยก็จะไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่
เพราะแบบหมูจำได้ว่าเหมือนคือหนังมันนานแล้วอะเนาะ แล้วก็คือก็เคยแบบลอง search ใน Netflix เนี้ยก็คือไม่เคยเจอ
อืมอืม
เลยก็เลยคิดว่า Netflix ไม่น่าจะเคยเอาเข้ามาของไทยอะนะ
อ่า
อืม ก็เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
มันเป็นสไตล์แบบ คือถ้าในดูดูตามแบบ category อ่ะในเว็บอะไรที่เขาจัดให้อะก็จะเป็นแบบเป็น romance เป็น comedy แต่จริงๆแล้วเราแอบรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นหนังรักที่แฝงไว้ด้วยแบบความ
อืม
coming of age นะ
อืม
คือเหมือนกับว่าตัวละครเราจะได้เห็นแบบการพัฒนาการของตัวละคร
อืม งานเติบโตของตัวละครในทั้งตัวพระเอกแล้วก็นางเอก
ใช่
แล้วก็คนรอบๆตัวด้วย
ใช่มันไม่ใช่มันไม่มันไม่ได้เป็นในแง่ของความรักด้วยมันไม่มันหมายถึงแบบอุปนิสัยต่างๆด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่เราจะได้เห็นว่าแบบตัวละครหลายๆตัวละครเนาะก็จะมีความเปลี่ยน
อืม แบบว่าสภาพแวดล้อมที่เขาไปอยู่อะไรอย่างนี้
ในแง่ของนิสัย ใช่
อืม ก็เรื่องนี้ก็ประมาณเพื่อนรักเพื่อน
ใช่ friend zone จ๋ามาก
เออ timing ก็คือแบบโคตรแย่
ใช่ก็เนื้อเรื่องครับแสดงเหมือนกับแสดงนำโดยแบบลิลลี่คอลลินส์เนาะหลายคนก็จะคุ้นเคยอยู่แล้ว
ชายจาก Emily in Paris
ใช่ซึ่งเราก็เคยรีวิวไปแล้วไปหาฟังได้
อืม อืม
ก็อีกคนก็คือแซมอะไรนะ
คาฟลิน
แซมคลาฟลิน
อืม
เราจะคุ้นหน้าเขาหลักๆเลยจากเรื่อง Hunger Game
อืม
เขาเด่นมาก
หล่อมาก
ใช่เขาหล่อจริงแต่เราจะไม่ได้ว่าเขาแสดงเป็นใครแต่บทเขาเยอะมาก
<laughs> เออเออใช่ใช่จำหน้าเขาได้
บท อย่างน้อยก็บทเขาก็สามภาคอะสามสี่ภาคถือว่าเยอะอยู่นะ
อืม อืม โอเค เรากลับมาเรื่องที่ Love Rosie ก่อน
ใช่ใช่
ก็ยังไงดีอะคืออะทุกคนอะคิดว่ามิวก็คิดว่าทุกคนอะดูกันหมดแหละ
เออ
เพราะว่าหนังมันค่อนข้างนานมากแล้ว แล้วมันก็เป็นแบบที่รู้จักของหลายๆคน
อืมอืม
เพราะมันเป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่ง อืม ก็ หลักๆแม่งเป็นเรื่องของ timing ป่ะ
ใช่เป็นเรื่องของ timing กับการกักความรู้สึกตัวเองด้วย
อืม ด้วยความที่มันเกิดจากเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งตัวละครนั้นอะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนทำให้ ให้อีกคนหนึ่งเป็นแบบนี้
ใช่
อืม
พอมันกักกันมากๆอ่ะคือส่วนหนึ่งเราอาจจะคิดว่าต่างคนต่างกลัวที่จะเสียเพื่อน
เอาจริงๆมิวคิดว่าเหมือน เราเป็นเพื่อนกันมานานอะ แล้วมันเหมือนแบบมองอีกฝ่ายหนึ่งคล้ายๆกับของตาย
เออ
ในส่วนหนึ่งว่าแบบว่าเอ้ยยังไงเพื่อนก็ต้องอยู่กับกูว่าไม่ไปไหนหรอกอะไรเงี้ยเพราะตั้งแต่ตอนแรกที่แบบเอ้ยยังไงเราก็ต้องไปงานเต้นรำโรงเรียนด้วยกันนี่
อืมอืม
เออเหมือนแบบมัน fix ไว้อยู่แล้วว่าเออเราต้องไปด้วยกันนะ แต่อยู่มันก็แบบว่าอ๋อมีผู้หญิงมาชวนอ้าวมีผู้ชายมาชวนอะไรเงี้ยสองคนมันก็ได้ตัดสินใจว่าโอเคงั้นแยกกันไป เออมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบว่าเหมือนเริ่มตีตัวออกห่างจากกัน
ขอ อ่าเฮ้ยแต่เรารู้สึกว่ามันยากนะกับการที่แบบเราจะก้าวข้ามเส้นของความเป็นเพื่อนไปอ่ะ
อืม อืม
มันยากนะมันต้องใช้ความกล้ามากกว่ากับการที่แบบเราเป็นคนไม่รู้จักกันแล้วมาจีบกันอะ
อืมเพราะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าข้ามไปแล้วอ่ะ มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมถ้าเกิดว่ามันมีจุดแตกหัก
ใช่ ใช่
อืม
บางทีข้ามไปแล้วอะมันกลายเป็นทางแยกอ่ะมันไม่ใช่ทางที่แบบแม้กระทั่งขนานไปด้วยกันด้วยซ้ำอ่ะมันแยกไปเลย
เออแบบเป็นเพื่อนมันดีแต่พอเป็นแฟนแล้วมันไม่ดีอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ กับประโยคบางคนแบบมันก็มีหลายเคสนะที่แบบที่ผ่านๆมานอกเรื่องอีกแล้วที่แบบว่ามีคนมาปรึกษาแบบว่าเฮ้ยไปบอกชอบเพื่อนดีไหมอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่าคิดนะว่าการที่แบบเราไปบอกชอบเพื่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่มันถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นแฟนกันไปเลยอ่ะมันก็บางทีมันก็มองหน้ากันไม่ติดไปเลยไง
อืม
เออเราอาจจะคิดว่าทั้งสองคนอาจจะรู้สึกแบบนี้อยู่ด้วยก็ได้ในส่วนหนึ่งก็คือรู้สึกต่อกันแหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะ
อืม
work ไหม
อืมเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดอะไร
ใช่ใช่
อืมก็เลยทำได้แต่แบบผลักไส
ใช่ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ save ความรู้สึกตัวเองมากกว่านี่มั้งเราว่าเพราะถ้าเกิดว่า
อืม
ทั้งคู่อาจจะแบบอยู่ในอยู่ในส่วนที่คิดว่าเราแม่งคิดไปคนเดียวหรือเปล่าวะ
ใช่
เออต่อให้เราจะมองตากันรู้สึกว่าเราอาจจะรู้สึกเหมือนกันนะแต่มันก็แค่อาจจะไง
อืม
เออ
สรุปแบบเฮ้ย พอสารภาพไปแล้วอ้าวเขาไม่ได้คิดแบบเดียวกับเราอะ
โอ้แตก
อันนี้ก็คือกลับมาเป็นเพื่อนกันไม่ได้ละ
ใช่มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วเออเออ
ยากอะเออ
ก็ถือว่ามันเป็นหนังที่เรารู้สึกว่าจังหวะของการเล่าเรื่องอะ ในความเห็นของเรานะ มันไปเรื่อยๆ มันทำให้เราเหมือนกับ ค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงของแต่ละตัวละคร อืมทั้งตัว มันไม่ใช่แค่ตัวละครแบบคู่พระนางอะแต่มันหมายถึงตัวละครตัวอื่นด้วย
อืมแม้กระทั่งแบบพ่อของนางเอกที่มันมีจุดที่แบบว่าอะถึงจุดหนึ่งก็คือเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อืม
เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนให้กับตัวนางเอกด้วยอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยคิดว่าหนังเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วอะ อ่าถ้ามองกันตรงๆอะมันอาจจะแบ่งเป็นเหมือนกับว่าเป็น romance สักห้าสิบเป็น coming of age สักห้าสิบเลยยังเรายังว่าได้เลยนะ
อืม
เออ ก็ประมาณนี้มันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเออจริงๆแล้วมันมีคนบอกว่าถ้าในหนังสือมันทำมาจากหนังสือถ้าในหนังสือกว่าทั้งคู่จะได้รักกันนะคืออายุห้าสิบ
อืม ห้าสิบเลยเหรอ
เออใช่เราไปอ่านนะเมื่อกี้แบบผ่านๆเขาบอกว่าในหนังสือกว่าจะได้รักกันอ่ะเกือบจะห้าสิบแล้วอย่างเงี้ย แต่อย่างว่าเป็นในหนังอ่ะมันก็จะมีการรวบรัดไปนิดนึงเนาะ
ใช่
เออ
คือถ้าจะแบบตอนจบก็คืออะอายุห้าสิบแล้วมันก็ไม่ได้แล้วป่ะ
ใช่ เรารู้สึกอย่างหนึ่งว่าเรื่องเนี้ย
เออ
ซีนของตัวนางเอกอาจจะเยอะมาก
อืม
ทำให้รู้สึกว่าการแสดงของลิลลี่คอลลินส์น่ะ ก็เหมือนกับเป็นส่วนที่แบบแบกหนังไว้ด้วย
อืม
เออ
บทนางตีแบบตีแตกทุกทุกบทเลยอะ
ใช่ใช่เท่าที่ดูมานะถึงเราจะดูมาแค่สองเรื่อง
อืม คือชอบเวลาที่แบบว่าถึงถึงซีนที่ต้องร้องไห้อะ ตาเตอก็คือแบบมันจะแบบมีความแดงก่ำขึ้นมามันรู้สึกแบบมันเศร้ามันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
โอ้มันมันก็เป็นหนังที่ เรียกว่าไงเนี่ยก็สอนหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ได้เห็นการแสดง
อืม
part การแสดงที่แบบมันดีแล้วก็บทที่โอเค จริงๆมันต้องให้คะแนนเรา
เพราะว่ามันก็ไม่รู้จะคุยอะไรมากอะเนาะ
<laughs> ใช่
อืม รู้ก่อนหรือเปลก่อน
เราให้ก่อนกันได้ เราให้เจ็ด
อืม
เราให้เจ็ดเพราะมันเป็นสไตล์หนังที่ เราอาจจะไม่คุ้นชินกับจังหวะการเล่าเรื่อง
อืม
เรารู้สึกว่า บางอย่างมันฟุ่มเฟือยไป บางซีนที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องมีก็ได้ เพื่อ
เช่น
อ่าเรารู้สึกว่า เราอะไม่ชอบซีนที่ไปงานศิลปะ แล้วมันยืดไปนิดนึง
แต่เพราะว่า งานศิลปะมันก็เป็นจุดแตกหักระหว่างตัวพระเอกกับนางเอก
ใช่แต่คือเรารู้สึกว่ามันมันไม่จำเป็นต้องยืดฉากที่พระเอกกับนางเอกยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็โดนแฟนดึงไปแล้วก็ตรงนั้นแล้วนางเอกก็ไปพูดประโยคนั้นอะ
อืม
เราไม่รู้สึกว่ามันมีผลอะไรกับเนื้อเรื่องขนาดนั้น
อืม
เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันมีผลก็คือหลังจากที่นางเอกเดินออกมาจากงานแล้วมาคุยกับพระเอกมากกว่า เราเลยยิ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไอ้ซีนเนี้ยมันกลายเป็นแบบ
อืม
ตอนที่แบบว่า พระเอกคุยกับนางเอกในงานแล้วก็อยู่ดีก็ไปชวนกันคุยนอกงานอย่างเงี้ยเราจะค่อนข้างโอเคมากกว่า
อืม
เพราะเรายังก็ยังรู้สึกว่าซีนเนี้ยมันนิดนึงอ่ะ แล้วก็หลายซีนที่เรารู้สึกว่า มันยืดมันจังหวะมันยืดไปนิดนึง เออก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อืม
เออพอมันไม่กระชับอ่ะเรายิ่งรู้สึกว่า เฮ้ยตอนจบอะไรมันก็รักกันอยู่แล้วอ่ะ บางทีมันจะต้องกระชับกว่านี้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยยังไงอ่ะ
จริงเหรอมึงก็รู้สึกว่าซีนนั้นนะมันเป็นจุดแบบเหมือนขยายความว่าแบบว่ามันไม่ใช่ที่ที่อเล็กซ์มัน belong
เออเออ
เออแต่มันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าแฟนของอเล็กซ์
อืม
เออแล้วแบบมันก็แบบเหมือนอธิบายความรู้สึกของนางเอกอะ ว่าแบบอยู่ตรงนั้นแล้วมันเป็นยังไงอืม
อืมอืม อืมไม่รู้ดิตรงนี้มองคนละมุมอ่ะ
อืม
อืมแต่ก็ก็คงให้ได้แค่เจ็ดอะส่วนที่เหลือเราเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มี จุดพีค
อืม
ขนาดนั้น อืมเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีจุดพีคขนาดนั้นแล้วก็ หลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะขยี้ได้มากกว่านี้ มันก็ไม่ขยี้อย่างเช่นแบบซีนที่พระเอกส่งจดหมายมาแล้วโดนแบบแฟนเก่าเก็บไว้แล้วพอแบบนางเอกก็ไปค้นเจอในตู้แล้วก็งงว่า
อืม อืม
อืมแค่นี้หรอแล้วกับผัวเก่ามึงจะไม่ไปโกรธแค้นมันให้มากกว่านี้หน่อยหรอเพราะว่ามึงมาเจอหลังจากที่มึงจับได้ว่าเขานอกใจไปแล้วอีกรอบมึงคือแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิดนางเอกได้จดหมายฉบับนี้ ชีวิตอาจจะพลิกไปเร็วกว่านี้แล้วก็ได้อะ
ก็ตัวละครนั้นมันจบแล้วไงมันโดนนางเอกทิ้งไปแล้วมันก็เลยแบบจบไปเลย
ก็ อันในตอนนี้คือเราที่เราไม่โอเคอะเออเออื
อ ม
อ๋อไม่โอเคอย่างหนึ่งคือไม่ชอบโทนโทนภาพในเรื่อง
ทำไม
เรารู้สึกว่าโดยเฉพาะซีนตอนจบเราไม่ชอบโทนสีภาพมาก
มองกันคนละมุมกับมิวหมดเลยอะ
ๆเออเราไม่ชอบเลยเรารู้สึกว่ามัน มันอบอุ่นนะ แต่ว่า มันยังดูมัวมัวอยู่มันไงไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เออก็เลยให้เจ็ดแต่คือเราก็ให้หนังรักประมาณนี้อยู่แล้วอะ
อืม
เออถามว่าชอบไหมชอบแต่ มันเป็นความชอบที่แบบว่าถ้ามองในแบบ เราไม่ได้ดูหนังแนวเนี้ย
อืม
เราก็คงให้ได้แค่นี้จริงๆ เออ
I see I see
อ่ะ
มิวอ่ะ
เออ
มิวให้สิบ
<laughs> ก็คนชอบอะเนาะ
เออเอาจริงๆมูดูเรื่องเนี้ยหลายรอบอยู่นะ
อืม
เออ
ดูบ่อยมากเลยเหรอ
ก็บ่อย
คือยังกับเราอะ
มันแบบ ด้วยบางซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างซีนแต่งงานของพระเอกอะ เออก็ชอบที่แบบว่านางเอกพูด speech แล้วก็แบบซีนที่นางเอกกับเพื่อนคุยกันบนดาดฟ้าแล้วก็แบบ เวลาแบบรู้สึกแย่ๆอะไรเงี้ยพอไปมองชีวิตมึงแล้วแบบเออกูรู้สึกดีขึ้นมาเลย
เออเออมันก็แอบมีความ comedy ไง
<laughs> เออ
แต่ให้แบบให้เรามานึกถึงหนังรักที่เราดูแบบในช่วงหลังอะ แทบไม่มีเลยอะ
เออเพราะเปลแบบไม่ได้ชอบหนังแนวนี้แต่มันแบบชอบหนังแนวนี้ไง อืม
ใช่ใช่เราไม่ค่อยชอบดูหนังแนวเนี้ย
อืม
ก็เลยไม่มีก็เลยไม่มีไม่มีตัวเปรียบเทียบไง เออไม่รู้จะบอกว่าไงแต่คือเราให้ได้ประมาณนี้แหละแต่มันก็ อาจจะแบบว่าไม่แฟร์กับคนที่เขาชอบอย่างนี้ปะ
อืม
แต่คือก็ให้ถามเราก็ก็ก็ตอบอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมเข้าใจ
เออ
อืมเพราะถ้าถามว่าเปลเคยดูเรื่อง Before You ไหมไม่
ไม่ไม่ไม่ โอ้ยเราดูแบบหนังรักเหรอ Begin Again นับเป็นหนังรักปะ
ไม่อะ
เออ ไม่นับ เออ ก็ ก็เฉยๆอ่ะ ก็ถามว่าดีไหม หลายคนก็บอกว่าดีใช่ปะ
ถ้า Begin Again มันรู้สึกเฉย
เออ เราก็รู้สึกว่า อืม โอเค
ๆอืมไม่ได้ทัชขนาดนั้นแต่แค่เพลงเพราะ
เออ เพลงเพราะจริง เพลงเพราะจริง ก็ไม่มีแล้ว
อืม
ไม่มีหนังรักแล้ว ไม่ ไม่ดูเลย หนัง ยิ่งเป็นหนังรักจากทางฝั่งตะวันตกอ่ะ ไม่ดูเลย ถ้าถามว่าให้ไปดูหนังรักไทยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดู
คือเหมือนเปียวไม่ค่อยจะไม่ค่อยดูหนังแบบวัยรุ่น
เออ ไม่ดูไม่ดู
ของทางตะวันตกสักเท่าไหร่แต่ว่ามิวจะชอบหนังวัยรุ่นตะวันตกอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ต้องออกตัวก่อนว่านี่เอาจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบหนังแอคชั่นใช่ปะ
อืม
แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบหนังสยองขวัญหน่อยๆ ชอบแนวแบบ investigation อะ
อืมซึ่งผิดกันเลย
หนังแนวสืบสวน เออ
เออมันก็เลยเหมือนแบบ ต่างคนต่างดึงให้ดูหนังแนวที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยอืม
ใช่ เราชอบหนังพระเอกฉลาด
อืม
พระเอกเก่งๆไปเลยอย่างเงี้ย
มิวชอบหนังที่แบบว่าไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> เพราะรู้สึกว่าเรามาดูหนังแล้วเราไม่ต้องเครียดเราขอรีแลกซ์
เออ
เออ
ก็โอเคกับ Love Rosie ใช่ปะ
อืม ต้องชวนคนไปดูอีกไหมทั้งที่แบบรู้อยู่แล้วว่าทุกคนน่าจะดูกันไปหมดแล้ว
ก็ใครอยากไปดูนะครับ ตอนนี้มันอยู่ใน Netflix แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ช่วงนี้เหมือน Netflix เขาจะโหมกระแสกับการเอาหนังเอาซีรีส์มาลงเยอะมากขึ้นกว่าเดิมมากๆ
ใช่
ก็ แนะนำว่าใครอยากหาหนังอะไรแล้วว่าไปหา Netflix น่าจะมีให้เลือกเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อืมลองลอง
เออ
search ดูก่อนก็ได้เผื่อมันแบบ pop up ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วก็ใครที่คาดหวังนะครับว่าช่องนี้จะมีรีวิวซีรีส์ Obi-Wan หรือ Miss Marvel หรือเปล่า บอกเลยไม่มี ไม่มีแน่ๆ เพราะ Obi-Wan ก็คือมันบ้งจริงๆ เราไม่ชอบความ ซี จี ลอยมาก ขนาด อี พี ตอนจบอะเราชอบฉากแบบดวล lightsaber แต่ที่เหลือคือไม่ชอบเลย ไม่มีความ make sense เลยทั้งนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าชวัต อี พี นี้คือรวมหนังปะ
รวมหนังมาก ไม่รวมหรอกก็ โอเคครับสำหรับ Love Rosie เนาะ ก็มิวให้สิบ เราให้เจ็ด
อืม
เราในความเห็นของเราอย่างที่บอกไปครับ เราก็ยังมองกันอยู่ว่ามันเป็นหนังที่มีความ coming of age ในระดับหนึ่งเลยแหละ
อืม ใช่
แล้วก็เป็นหนังที่มีความ โรแมนต์
อืม comedy
ใช่ ก็เป็นหนังที่ดีเรื่องนึงเนาะ เราคิดว่าหลายคนที่มีความเป็น friend zone กับใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ย อาจจะชอบหนังแนวนี้ก็ได้
ใช่ก็ลองไปดูกันได้
ใช่ใช่ครับ เรายังรู้สึกว่ามันเป็นหนัง friend zone ที่ดีกว่าหนัง friend zone บ้านเราอ่ะ เออ เพราะมันดูจริงจัง
เออ
มันดูจริงจังในแง่ของความที่แบบความสัมพันธ์ที่แปรเปลี่ยนไปตามเวลา เพราะต่างคนต่างเปลี่ยนไปด้วย
พอมันเล่าจนแบบโอ้โหตั้งแต่มปลายยันเรียนจบเข้ามหาลัยทำงานอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ มัน มันได้ทำให้เราได้เห็นตัวละครในหลายมิติ
อืม
ไม่ใช่แค่มิติที่แบบเป็นเพื่อนกัน ชอบกัน แต่มันหมายถึงมิติที่แบบต่างคนต่างไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง
อืม
คนนึงไปอยู่อเมริกา ไปอยู่บอสตันคนนึงอยู่อังกฤษ
อืม
อยู่เมืองเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยได้เห็นความแตกต่างกันมากว่าแต่ละคนเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป
อืม ใช่ อืม
เราอาจจะมองว่าเฮ้ยพระเอกอ่ะอาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนไปด้วยสภาพแวดล้อม
อืม
ที่มันใหม่ขึ้น มัน มันมีความแบบเรียกว่าไงเดี๋ยว ความฉูดฉาดในแบบแง่ของอเมริกา
แต่ก็อย่าลืมว่าแบบเราก็จะต้อง ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม
ใช่
อืมมันก็ว่าพระเอกไม่ได้
ใช่แต่อย่างนี้จะบอกว่านางเอกไม่เปลี่ยนก็ไม่ใช่เพราะนางเอกมีลูกก็สังเกตนะว่านางก็จะมีความเป็นแม่คนที่แสดงออกมาในหลายๆอย่างมากขึ้น
อืม อืม
นางจะมีความต่อให้แบบว่านางจะแบบปิดบังเรื่องลูกกับเพื่อนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยกับเบธานีแต่ว่าสังเกตนะว่าตอนที่แบบ
อืม
พอนางไปที่แปลกอย่างอย่างเช่นแบบนางไปที่บอสตันนางก็กล้าบอกว่านางเป็น
แม่เออ
แม่คนแล้วอย่างเงี้ยนางก็ภูมิใจกับในสิ่งที่แบบนางเป็น
คือนางไม่ได้แบบกูอยากได้ผัวใหม่อะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่อย่างเงี้ยแหละ
ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Love Rosie เนาะก็
ประมาณนี้ไม่จบสักที
เออจบแล้วจบแล้ว ก็เดี๋ยวไว้รอดู อี พี หน้าว่าจะมีเรื่องอะไรมาอีก แต่เราคิดว่าคงเป็นมินเนี่ยน
<laughs> ได้
ได้ครับผมก็สำหรับ Watch What อี พี นี้ก็ต้อง
จบกันเท่านี้ค่ะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ